เมื่อโลกที่เราอยู่เต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อซอมบี้ทุกคนต่างหาวิธีเอาตัวรอดไปวันๆครอบครัวหนึ่งที่ผู้เป็นพ่อและแม่ได้พลาดติดเชื้อซอมบี้ขึ้นมาเขามีเวลาเหลือเพียงอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นเขาจะต้องหาคนเลี้ยงลูกน้อยของเขาให้ได้ก่อนที่เขาทั้งคู่จะกลายเป็นซอมบี้กินลูกของตัวเองท่ามกลางเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเรา OnlyFuns และหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า Cargo สองพันสิบเจ็ด เรื่องราวจะเป็นยังไงครับไปรับชมกันครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาด้วยแสงตะวันที่อาบทุ่งหญ้าไปสุดลูกหูลูกตาและบางจุดมีไฟไหม้กระจายเป็นหย่อมๆทูมิเด็กหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังวิ่งเล่นอยู่เพียงลำพังตัดไปที่แอนดี้หัวหน้าครอบครัวที่ประกอบไปด้วยตัวเขาเคภรรยาของเขาและโรซี่ลูกน้อยวัยแบเบาะอีกหนึ่งคนพวกเขาอาศัยเรือลำหนึ่งเป็นที่ใช้ชีวิตและที่หลับนอนแอนดี้เห็นลูกโป่งลอยขึ้นมาบนท้องฟ้าเลยมองตรงไปข้างทางเขาเห็นเด็กสองคนกำลังวิ่งเล่นกันอยู่บนชายฝั่งแอนดี้ออกไปตะโกนทักทายอย่างเป็นมิตรแต่ว่าพ่อของพวกเธอดูจะไม่อยากเป็นมิตรสักเท่าไหร่เขาเดินออกไปบังครอบครัวตัวเองแล้วเตรียมหยิบปืนพกออกมานั่นทำให้แอนดี้ต้องหุบยิ้มและกลับเข้าเรือมาอย่างไวในยุคสมัยซอมบี้ครองเมืองไม่มีใครจะไว้ใจอะไรได้ทั้งนั้นตกกลางคืนแอนดี้กับเควางแผนเรื่องเสบียงอาหารและการออกหาทรัพยากรแอนดี้เปิดดูกล่องอำนวยความสะดวกที่พวกเขาเพิ่งซ้อนมาได้จากน้ำเคประเมินค่าว่าเสบียงที่มีกำลังอยู่จะหมดไปอีกไม่กี่วันส่วนเคเสนอให้เดินทางไปชนบทแถวนั้นเพื่อออกหาสำรวจข้างนอกดูบ้างแอนดี้ยังแย้งและอยากทำตามแผนเดิมคือล่องเรือไปตามแม่น้ำเรื่อยๆเขาไม่ต้องการเสี่ยงขึ้นชายฝั่งแม้เคแย้งเรื่องความเก่าของเรือลำนี้ที่ไม่รู้ว่าจะทำให้เครื่องยนต์ดับเมื่อไหร่จากนั้นทั้งสองคนก็ถกเถียงกันจนโรซี่ร้องดังตื่นขึ้นมาอีกห้องแล้วเคก็ต้องออกไปดู วันต่อมาแอนดี้พบซากเรือยอชต์ลำหนึ่งคว่ำอยู่ใกล้ชายฝั่งจึงลองใช้เรือเล็กพายเข้าไปสำรวจดูในนั้นมีเสบียงอาหารพอสำหรับสามเดือนเลยแถมยังมีไวน์อีกด้วยแต่เขารู้สึกว่าภายในเรืออาจจะมีสิ่งอื่นนอกจากตัวเขาอยู่จึงรีบเอาของกลับมาที่เรือของตนเองแอนดี้ได้เอาเสบียงพวกนั้นมาเซอร์ไพรส์เคตอนที่เธอกำลังนั่งตกปลาอยู่แต่เธอดูกังวลเรื่องความปลอดภัยมากด้านแอนดี้ยืนยันว่ามันไม่เป็นไรหรอกเคแซวเรื่องหนวดของแอนดี้ที่เริ่มขึ้นเฟิร์มก่อนที่จะให้เขาผลัดเวรเข้าไปดูโรซี่ระหว่างที่เคเอาเหยื่อตกปลามาประดิษฐ์เป็นโมบายให้โรซี่เธอพบขวดไวน์พร้อมกับโน้ตสุขสันต์วันครบรอบที่แอนดี้เขียนทิ้งไว้ให้เคจึงตัดสินใจไปสำรวจซากเรือยอชต์ลำนั้นบ้างเธอดีใจที่พบมีดโกนหนวดในนั้นและตั้งใจเอากลับมาให้สามีของเธอขณะที่อยู่ในเรือนั้นเคสัมผัสได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ในห้องบนเรือเธอเตรียมจะถอยกลับออกมาแต่ก็ถูกบางอย่างลากหายเข้าไปข้างในนั้นด้านแอนดี้ที่ตื่นเพราะเสียงร้องของโรซี่ก็ได้อุ้มโรซี่เดินตามหาเคด้วยกันระหว่างทางแอนดี้พบมีดโกนพร้อมกับรอยเลือดปริศนาอยู่บนพื้นเขาเดินตามรอยนั้นไปจนเจอเคที่กำลังนั่งเอาผ้ากดแผลที่ถูกกัดขนาดใหญ่ที่ขาของเธออยู่แอนดี้พยายามมองโลกในแง่ดีว่ามันเป็นแค่สัตว์ธรรมดาแต่เคก็แย้งว่าสิ่งที่เข้ามากัดนั้นมันมีนิ้วมือมันคงเป็นซอมบี้แน่ๆเคนำสมาร์ทวอทช์มาสวมที่ข้อมือ ทำให้รู้ว่าตอนนี้เธอมีเวลาเหลืออีก สี่สิบแปด ชั่วโมง จากนั้นเธอพบอุปกรณ์เหล็กแหลมในกล่องอำนวยความสะดวก เธอรีบเอามันซ่อนแอนดี้ทันที แอนดี้รีบร้อนเก็บของคิดว่าจะต้องพาเคไปส่งโรงพยาบาล ถ้าเลือดออกมาขนาดนี้ เธอน่าจะเหลือเวลาอีกไม่ถึงสามชั่วโมงด้วยซ้ำไป แต่เคที่ไม่พร้อมเสี่ยงก็ได้บอกกับแอนดี้ว่า เธอขอตัดสินใจเอง ครอบครัวของแอนดี้พากันขึ้นฝั่งเดินเข้าไปในทุ่งหญ้า แอนดี้บอกให้ทุกคนอย่าไปสนใจซากคนถูกเผาเกรียมข้างทาง จากนั้นเขาก็พบรถคันหนึ่งที่ถูกจอดทิ้งไว้กลางทาง แอนดี้กำลังจะเทแกลลอนน้ำมันเข้าไปในรถ ด้านเคสังเกตเห็นว่ามีซอมบี้ตัวหนึ่งกำลังเดินเข้ามา จึงรีบส่งสัญญาณให้แอนดี้เข้ามาในรถทันที แอนดี้รีบขับรถวิ่งออกมา ผ่านซอมบี้ที่พยายามเอาหัวขึ้นมาจากพื้นดิน เมื่อขับรถมาได้สักพัก แอนดี้ได้จอดรถดูแผนที่ ด้านเคได้นำตัวโรซี่ไปเปลี่ยนผ้าอ้อมที่หน้ารถ ขณะที่แอนดี้กำลังดูแผนที่อยู่ เคก็ทรุดลงไปชักอย่างทุรนทุราย พร้อมเลือดที่ทะลักออกมาจากปาก แอนดี้รีบเข้าไปดูอาการเธอและก็รีบพาขึ้นรถไป ใบหน้าของเคเริ่มซีดขาว เลือดที่แผลก็เริ่มเหนียวหนืด เธอสั่งให้แอนดี้หยุดรถและเดินห่างออกไปจากเธอซะ แอนดี้รีบเข้าไปหยุดเค ด้านเคก็ขอให้เขาทิ้งเธอไปและไปกับลูกซะ เธอคิดว่าไม่มีทางจะหยุดเชื้อนี้ได้แล้ว และตัวเองกำลังจะกลายร่าง ยิ่งไปโรงพยาบาลจะทำให้พวกเขาออกห่างจากแม่น้ำไป เธอขอใช้สิทธิ์ในการตัดสินใจที่ขอไว้ก่อนหน้านี้ แต่แอนดี้ก็ไม่เอาด้วย ดึงดันพาเคมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลต่อไป ขณะที่กำลังขับรถออกไปนั้น ได้มีซอมบี้ร่างเล็กคนหนึ่งเดินตัดหน้ารถของแอนดี้ นั่นทำให้เขาเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ต้นหนึ่ง แท่งไม้ได้แทงทะลุหน้าท้องของเคทันที แล้วสติของแอนดี้ก็เลือนลางไป ทางด้านฝั่งของทูมิในถ้ำแห่งหนึ่ง เธอวาดรูปชายตัวใหญ่ ชายตัวเล็ก แล้วก็ตัวเธอลงบนกระดาษ เธอรีบวิ่งออกไปจากถ้ำโดยวาดรูปคนหัวปักดินเอาไว้ เธอได้วิ่งขึ้นไปบนซอกเขาซอกหนึ่ง เอาซากสัตว์โยนลงไปให้ซอมบี้ตัวหนึ่งที่โพรงด้านล่างกิน เสียงกินที่น่ากลัวดังออกมาจนทำให้เธอต้องเอามือปิดหูตัวเองเอาไว้ แต่พอเธอโยนงูลงไปอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีเสียงดังตามมาเหมือนเคย เธอตกใจและรีบลงไปดูทันที จากนั้นก็ได้เห็นรถของแอนดี้พุ่งชนต้นไม้แถวนั้นพอดี เธอรีบปีนต้นไม้ไปผิวปากเรียกซอมบี้ เพื่อดึงความสนใจให้มันออกห่างจากซอมบี้ไป แอนดี้ฟื้นมาอีกครั้งพร้อมเสียงดังของโรซี่ เขารีบมองหาเคทันที เธอเปลี่ยนไปมาก เธอมีคราบสีเหลืองออกมาที่ตาและปากของเธอเต็มไปหมด นั่นคือสัญญาณว่าเคกลายร่างเป็นซอมบี้ไปแล้ว ด้านแอนดี้พยายามจะเปิดประตูรถออกไป แต่ก็ถูกซอมบี้เคพุ่งเข้ามากัดที่แขนเอาไว้ หลังเอาลูกน้อยออกมาจากรถได้แล้ว แอนดี้ทรุดตัวลงหน้าประตูที่มีร่างของเคแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น ตะโกนระบายความคับแค้นใจออกมาสุดเสียง เปิดดูแผลที่ถูกเคกัดจนเลือดอาบ จากนี้เวลาของเขาเองก็เหลือไม่มากแล้ว เขาจ้องลูกน้อยที่ยังอยู่ในเบาะ นำสมาร์ทวอทช์มาสวมเพื่อดูเวลานับถอยหลังของตัวเอง เขาเห็นอุปกรณ์เหล็กแหลมที่เคแอบพกไว้อยู่ใต้เบาะ จึงหยิบมันติดตัวไปด้วย แอนดี้สะพายเบาะคาร์ซีทที่มีโรซี่อยู่ แล้วเริ่มเดินทางมุ่งหน้าออกไปตรงข้างหน้า เขาพกขวดน้ำหอมของเคมาด้วย เพื่อใช้มันฉีดเพื่อให้โรซี่รู้สึกคุ้นเคยเหมือนยังมีแม่ของเธออยู่ตรงนี้ ก่อนจะเห็นตัวการที่ตัดหน้ารถ จึงพุ่งเข้าไปหาเรื่องด้วยความโมโห แต่พอเห็นว่ามันเป็นซอมบี้ก็ชะงักไปพักหนึ่ง ที่ปากของมันถูกมัดให้คาบไม้เอาไว้ แอนดี้คว้าไม้เตรียมป้องกันตัว ทันใดนั้นทูมิก็เข้ามาบอกว่าอย่ายุ่งกับพ่อของเธอ ก่อนจะใช้เลือดป้ายตามต้นไม้เพื่อเรียกร้องความสนใจให้มันตามไป แอนดี้เดินจนมาถึงที่หมายในตอนกลางคืนย่านชุมชนร้างแห่งหนึ่ง เขาเดินสำรวจในสถานที่ที่ดูเหมือนจะเป็นโรงพยาบาล เขาได้พบกับแอนตา อดีตคุณครู เธอรู้ว่าแอนดี้ติดเชื้อซอมบี้มา เธอถามแอนดี้ว่าเขาเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ เขาจ้องสมาร์ทวอทช์ของตัวเองแล้วก็ตอบว่าเหลืออีก สี่สิบหก ชั่วโมง แอนต้าได้ให้แอนดี้นั่งลงก่อนจะช่วยปิดแผลเอาไว้ สิ่งนี้อาจไม่ได้ช่วยยื้อเวลาชีวิตให้เขา แต่ก็ช่วยซ่อนมันเอาไว้ได้ แอนดี้เข้าใจว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาล แต่แอนตาก็บอกว่ามันอยู่อีกตึกหนึ่ง แถมมันก็ไม่มีอะไรเลยเพราะพวกเขาถูกตัดงบมานานมากแล้ว แอนดี้เห็นภาพหมู่ของแอนตากับเหล่านักเรียนชนเผ่า เธอบอกว่าพวกเขายังไม่ได้ตาย แต่พวกเขาแยกย้ายกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมของตัวเอง ก่อนจะบอกให้เขาใช้เตียงสำรองในคืนนี้ แอนดี้อุ้มโรซี่เดินมาเล่นกลางคืน แล้วบังเอิญไปเห็นแอนตาตอนถอดวิกผมเขาให้ แต่แอนตาเพียงมองเขานิ่งๆเท่านั้น หลังจากส่งลูกเข้านอนแล้ว แอนดี้เดินคลุมผ้าออกมานอกตึก ก็พบกับกลุ่มชนเผ่าผิวดำกับกองไฟขนาดใหญ่ หญิงคนหนึ่งตะโกนเรียกทูมิให้กลับบ้านด้วยความเร่าร้อนใจ ทูมิที่อยู่แถวนั้นรีบหลบซ่อนตัวและกลับไปในถ้ำทันที ส่งสัญญาณให้ซอมบี้ที่เคยเป็นพ่อของเธอให้เงียบเสียงลง ย้อนกลับไปในอดีต สมัยพ่อของเธอยังมีชีวิตอยู่ พ่อคุยกับเธอด้วยความสนุกสนานที่กองไฟในตอนกลางคืนร่วมกับเด็กคนอื่นๆ พ่อของเธออธิบายสิ่งของที่ได้มาจากสัตว์ ก่อนที่ผู้อาวุโสจะเดินเข้ามาในวง แล้วบอกว่าแผ่นดินนี้มันป่วยไปแล้ว และตัวพ่อของทูมิเองก็เช่นกัน ตัดมาทางแอนดี้ในปัจจุบัน เขามองหาอะไรบางอย่างแต่ก็หาไม่เจอ จึงปัดของตกไปด้วยความหงุดหงิด เขาเดินเข้าไปห้องน้ำเตรียมใช้มีดโกนจัดการหนวดของเขาเอง แต่แล้วมือของเขาก็สั่นจนร่างกายควบคุมตัวเองไม่ได้ มีเลือดไหลออกมาจากปากสภาพไม่ต่างกับเคก่อนหน้านี้เลย แอนดี้เริ่มถูกเชื้อซอมบี้ในร่างกายเล่นงานเขาแล้ว รุ่งเช้าวันต่อมา แอนดี้ตื่นมาพบกับเสื้อผ้าชุดใหม่ที่มีคนวางให้ข้างๆ เขาเปิดสมาร์ทวอทช์ดูเวลาของเขาทันที ตอนนี้เขาเหลือเวลาอีกประมาณ สามสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้น แอนดี้เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่และออกไปพบกับแอตตาที่ช่วยเลี้ยงโรซี่ให้ เธอบอกให้แอนดี้อย่าเพิ่งหมดหวังกับชีวิต ก่อนจะยื่นรูปถ่ายครอบครัวใบหนึ่งให้เขาดู และแนะนำว่าคนในรูปคือวิลลี่เพื่อนของเธอ ลูกสาวของเขาชื่อทูมิเป็นนักเรียนของแอตตาเอง เธอเป็นเด็กฉลาดเหมือนกับพ่อ แอนดี้ได้บอกว่าพวกเขาได้เคยเจอทั้งคู่แล้วด้านแอตตาแนะนำให้แอนดี้ไปบอกกับวิลลี่ว่าเธอเป็นคนส่งเขามาเพื่อโอกาสในชีวิตของโรซี่แต่เธอดูเหมือนจะไม่รู้ว่าวิลลี่นั้นกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเธอยังบอกให้แอนดี้อยู่ห่างจากกลุ่มคนที่กองไฟที่เขาเห็นเมื่อคืนเพราะนั่นคือนักล่าที่ทำการชะล้างผู้ป่วยแอนดี้ก็บอกให้แอตตาดูแลตัวเองก่อนที่จะพายคาซีทและพาโรซี่จากไป แอนดี้มุ่งหน้าไปตามจุดหมายบนแผนที่ที่นั่นคือฐานทัพทหารแต่ก็พบว่ามันเหลือแค่ซากกำแพงไปแล้วระหว่างป้อนน้ำให้กับลูกนั้นเขาได้ยินเสียงบางอย่างจึงเดินหาที่มาของเสียงแอนดี้พบร่างของทหารคนหนึ่งที่หัวปักอยู่ในดินเขาคิดว่ามันมีอะไรแล้วแล้วก็เดินผ่านไปโดยไม่ทันสังเกตว่าทหารซอมบี้อีกตัวหนึ่งเพิ่งงัดหัวตัวเองออกมาจากดินขณะเดินมาเขาก็พบรถคันหนึ่งจอดไว้ข้างทางแอนดี้กำลังจะเปิดประตูรถก็ได้ยินเสียงของวิกจากหลุมไกลๆประกาศความเป็นเจ้าของของรถก่อนจะใช้ปืนยิงทหารซอมบี้ที่ตามแอนดี้มาแบบนัดเดียวจอดโรซี่ตกใจกับเสียงปืนจนร้องดังงอแงวิกเตือนว่าเสียงปืนเมื่อกี้จะทำให้พวกซอมบี้แห่กันมาควรทำให้โรซี่เงียบลงวิกยื่นข้อเสนอกับแอนดี้ว่าตอนนี้มีถังแก๊สทับขาของเขาอยู่หากดึงมันออกไปได้แล้วพาเขาออกไปจากตรงนี้ได้ก็จะช่วยพาแอนดี้ออกไปจากที่นี่ด้วยเช่นกันแอนดี้ขอกุญแจรถวิกมาขับเพื่ออาศัยแรงดึงของเครื่องยนต์ลากถังแก๊สนั้นออกไปจากขาวิกวิกรีบขึ้นรถตามแอนดี้มาเป็นคนขับแทนแล้วพวกเขาทั้งสองคนก็รีบขึ้นรถไปจากที่นี่ด้วยกัน วิกขับรถพาแอนดี้มาถึงที่พักของเขาโดยมีลอเรนคนรักของวิกออกมาหาทันทีวิกบอกให้ลอเรนหลับตาก่อนจะนำสร้อยมุกมาสวมคอเซอร์ไพรส์ให้กับเธอแต่ลอเรนดูเหมือนจะไม่ดีใจเลยด้วยซ้ำไปวิกบอกว่าลอเรนจะเป็นคนเตรียมที่นอนคืนนี้ให้กับพวกเขาด้านแอนดี้ก็เห็นว่าลอเรนถอดสร้อยคอที่เพิ่งได้รับมาออกไปก่อนลอเรนจะยกชาให้กับแอนดี้ดื่มและบอกว่าที่ผ่านมาวิกไม่เคยพาใครมาที่นี่เลยแอนดี้ไม่เข้าใจว่าวิกหายไปทำอะไรที่โทนแก๊สแรงดันสูงแถวนั้นลอเรนบอกว่าเขากำลังเตรียมตัวให้พร้อมเมื่อเหตุการณ์ซอมบี้ยุติลงแต่แอนดี้คิดว่ามันยากที่จะยุติลงได้วิกได้กลับเข้ามาชวนแอนดี้ให้ออกไปข้างนอกด้วยกันอีกครั้งโดยให้ฝากโรซี่กับลอเรนไว้ที่เธอก่อน แอนดี้กับวิกขับรถมาถึงทุ่งหญ้าที่เป้าหมายแอนดี้ปิดแขนเสื้อของตัวเองซ่อนตัวเลขนับถอยหลังอีก ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงของเขาไว้วิกพาเขาไป standby บนหลังรถและยื่นปืนให้กับแอนดี้เมื่อรู้ว่าแอนดี้ไม่เคยยิงปืนมาก่อนก็เลยสอนให้ก่อนจะพาแอนดี้ไปที่กรงที่มีซอมบี้ยืนรุมกันอยู่หลังจากจัดการพวกมันเสร็จเรียบร้อยแล้ววิกพาแอนดี้เข้าไปสำรวจแถวกรงทันทีแอนดี้พบว่าโทมี่กำลังกอดเข่าน้ำตาไหลอยู่ในกรงเขาถามวิกว่าจะจับเด็กไว้ที่นี่ทำไมวิกพูดอย่างไม่รู้สึกรู้สาเลยว่าเขาจำเป็นต้องมีเหยื่อล่อซอมบี้เมื่อทุกอย่างกลับสู่สถานการณ์ปกติพลังงานแก๊สของระยิบระยับจะเป็นของที่ทุกคนต้องการแต่แอนดี้คิดว่ามันสายเกินไปที่ทุกอย่างจะกลับมาสู่สภาวะปกติด้านวิกเดินเข้ามาใกล้แอนดี้และบอกให้เขาห่วงแค่ลูกสาวของตัวเองก็พอแอนดี้ก็ยังตามวิกไปดูว่ามีคนยังถูกขังอยู่ในกรงอีกไหม และคราวนี้คนในกรงก็คือผู้อาวุโสที่ถูกวิกขู่ว่าทรัพยากรทั้งหมดจะต้องเป็นของเขา แล้วก็ยังเทเลือดไปรอบกรงของผู้อาวุโสอีก โยนเนื้อสดขึ้นไปด้านบน เอาวิทยุมาเปิดเพลงดังเพื่อล่อซอมบี้ แอนดี้ทำได้เพียงจ้องมองผู้อาวุโสในกรงเท่านั้น เขาเข้าใจถ่องแท้แล้วว่าวิกเป็นคนยังไง แล้วทำไมลอเรนถึงดูเหินห่างกับสามีตัวเองขนาดนี้ ขณะที่ลอเรนกำลังเล่นกับโรซี่อยู่นั้น เธอสังเกตเห็นว่ามีคราบสีเหลืองอำพันออกมาจากเด็กน้อยคนนี้ มันไม่ใช่การขับถ่าย แต่มันเป็นของเหลวที่หลั่งออกมาจากร่างกายคนที่เป็นซอมบี้ เธอถอยออกมาห่างจากโรซี่ด้วยความตะลึง ตอนนี้เธอรู้ความจริงแล้วว่าแอนดี้เป็นผู้ติดเชื้อ เมื่อวิกกับแอนดี้กลับมาถึงที่พัก ลอเรนยังทำเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรของแอนดี้เลย ตกดึกแอนดี้เล่นกับโรซี่แล้วมือของเขาก็สั่นอย่างควบคุมไม่ได้อีกครั้ง แอนดี้หันไปมองลูกน้อยของเขา จูบหน้าผากของเธอ ก่อนจะแอบออกไปจากที่พักของวิกแยกตัวออกไปลำพัง แอนดี้หยิบเหล็กแหลมที่พกมาขึ้นมาดู ลังเลว่าจะใช้มันแทงตัวเองเลยดีไหม แต่ลอเรนที่เห็นว่าเขาแอบออกไปข้างนอก ก็ได้อุ้มโรซี่เข้ามาหาและบอกให้เขาหยุดการกระทำนั้นซะ เธอรู้ว่าเขาคิดจะทำอะไร และทำไปเพราะอะไรด้วย แอนดี้ฝากฝังให้ลอเรนช่วยดูแลลูกสาวของเขา ซึ่งเธอก็รับปากแต่มันไม่ใช่ในที่แห่งนี้ มันจะไม่ปลอดภัยจากวิก แล้วถามว่าแอนดี้เขาเหลือเวลาอีกนานแค่ไหน ตอนนี้แอนดี้มีเวลาเหลือเพียงอีก ยี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้น แอนดี้อยากให้ลอเรนอยู่กับสามีตัวเอง เพราะถึงจะเป็นคนแบบนั้นแต่เขาก็นำความปลอดภัยมาให้ ด้านลอเรนแย้งว่าวิกไม่ใช่สามีของเธอด้วยซ้ำไป สามีตัวจริงของเธอกับคนอื่นๆ ถูกวิกขังอยู่ในโรงงานแก๊สเพื่อให้ตัวเองรอดออกมา แอนดี้ก็อึ้งไปสักพักหนึ่ง ก่อนจะพูดถึงครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเขาทันหรือเปล่า ทันใดนั้นเสียงของวิกก็ดังแทรกขึ้นมา วิกถือปืนเข้ามาหาพวกเขา แล้วใช้ด้ามปืนฟาดไปที่หน้าของแอนดี้จนหมดสติไป แอนดี้ตื่นขึ้นมาก็เห็นทูมินั่งอยู่ใกล้ๆ เงยหน้าขึ้นไปบนพวกซี่นั้นก็เห็นเนื้อสดวางอยู่ พวกเขาถูกวิกจับมาขังไว้ในกรงเดียวกัน แถมยังถูกล่ามโซ่ไว้ด้วยกันอีกต่างหาก แอนดี้เขย่ากรงตะโกนเรียกวิก ก่อนจะหันไปบอกทูมิว่าจะไม่ทำร้ายเธอ แต่ทูมิก็ยังกลัวเขาอยู่ แอนดี้ขอความร่วมมือให้ช่วยพากันออกไปจากที่นี่ ทูมิเข้าใจว่าแอนดี้เป็นเพื่อนกับวิก แต่เขายังแย้งว่าหมอนั้นไม่ใช่เพื่อน และเขาแค่ต้องการไปหาลูกสาวเท่านั้น ทูมิเองก็ต้องการกุญแจไปไขกรงเพื่อช่วยเหลือผู้อาวุโส แต่ฝูงซอมบี้ที่ได้กินเนื้อก็กำลังกูกันเข้ามา แอนดี้เอื้อมมือไปหยิบเนื้อบนกรงโยนออกไปพาดกับเชือกที่ผูกกรงของพวกเขาเอาไว้ เมื่อฝูงซอมบี้มาลุมทิ้ง ก็จะกัดจนประตูกรงเริ่มถูกดึงสูงขึ้น แอนดี้กลิ้งเอาตัวเองออกมาได้สำเร็จ แต่ทูมิที่ยังอยู่ในกรงจะต้องรอจังหวะอีกครั้ง เมื่อทูมิออกมาได้ ทั้งคู่ก็รีบวิ่งออกไปและตรงไปที่พักของวิกทันที หลังแอบเข้ามาได้ก็พยายามย่องไปเอาปืน กุญแจกรง และโรซี่กับลอแลนก็ออกมาด้วยกัน ทั้งหมดออกมาจากนอกที่พักได้พอดีกับที่วิกโวยวายถือปืนออกมา วิกยกปืนขึ้นมายิงแอนดี้ทันที ลอเรนวิ่งออกไปขวางในจังหวะเดียวกับที่วิกลั่นไกเข้ามากลางอกของเธอ ร่างของเธอล้มลงไปต่อหน้าของทุกคน วิกตกใจวิ่งไปหาผู้หญิงของเขา ส่วนพวกแอนดี้ก็ต้องรีบอาศัยจังหวะนี้วิ่งหนีไป พวกเขาวิ่งไปที่กรงของผู้อาวุโส แต่ก็พบว่านอกจากคราบเลือดในกรงแล้วไม่มีอะไรอีกเลย ภายในนั้นว่างเปล่า ผู้อาวุโสก็ได้หายตัวไป แอนดี้รีบดึงสติทูมิให้รีบออกไปวิ่งต่อ ทูมิพาทุกคนวิ่งเข้ามาในถ้ำ จากนั้นวิกก็ได้ขับรถตามเข้ามา ทุกคนรีบซ่อนตัวทันที แอนดี้เพิ่งรู้ว่าปืนที่หยิบมานั้นมันไม่มีกระสุน วิกตะโกนด่าแอนดี้บอกให้ส่งตัวทูมี่มา แล้วก็จะยอมไว้ชีวิตโรซี่ และวิกรู้ว่าแอนดี้ติดเชื้อซอมบี้แล้ว โรซี่ที่อยู่ในถ้ำเริ่มส่งเสียงออกมา แอนดี้พยายามปิดปากให้ลูกสาวเงียบลง จนกระทั่งวิกขับรถออกไปจากตรงนั้นจึงปล่อยมือ ทูมิยื่นกุญแจให้แอนดี้ปลดโซ่ที่รั้งทั้งคู่ออกไว้ก่อนจะพากันนอน ทูมิได้ตื่นมาเพราะเสียงแปลกๆ เธอส่องไฟฉายก็เห็นว่าแอนดี้กำลังเลียเลือดบนผนังอย่างเอาเป็นเอาตาย สติของเขาก็เริ่มไม่คงที่แล้ว รุ่งเช้าวันต่อมา สามชีวิตก็เดินมุ่งหน้าไปตามท้องถนน แอนดี้ต้องการไปที่แม่น้ำของเขาที่เขาจากมา ส่วนทูมิก็ต้องการตามหาผู้อาวุโส แอนดี้ไม่เข้าใจว่าผู้อาวุโสสำคัญยังไง ทูมิตอบตามทัศนะของเธอที่โตมาจากเผ่าว่าเขาเป็นผู้พิเศษ สามารถนำวิญญาณกลับมาในร่างได้ เธอเข้าใจว่าพ่อของเธอเองกำลังเป็นแบบนั้น เธอเชื่อว่าซอมบี้คือผี แอนดี้ยังแย้งว่ามันเป็นไปไม่ได้ จะพ่อของทูมิหรือตัวของเขาเองก็ไม่มีทางรอดไปจากสิ่งนี้ แล้วทูมิก็วิ่งนำแอนดี้ไปและบอกว่ามีบางอย่างที่เขาต้องไปดูให้แน่ใจ เธอวิ่งมาที่เธอเคยล้อมกองไฟคุยกับพ่อ ของจากสัตว์ที่พ่อของเธอเคยพูดถึงก็ยังอยู่ที่ต้นไม้แถวนั้น แล้วก็ยังมีเสื้อของพ่อเธออยู่ด้วย ร่างของเขาอยู่ตรงหน้าของเธอและถูกฝังเอาไว้ในต้นไม้ ทูมิลดตัวลง หยิบก้อนหินก้อนหนึ่งขึ้นมาและทุบไปที่หน้าของตัวเอง แอนดี้ที่เพิ่งตามเข้ามาทันก็วิ่งเข้าไปห้ามทูมิเอาไว้ แต่นั่นก็ถูกเธอไล่ออกมา และต่อว่ากลับมาว่าคนขาวโง่ๆแบบเขาจะรู้อะไร ความเชื่อของชนเผ่าเธอนำคนตายมาไว้ต้นไม้ เพื่อป้องกันการถูกผีปลุกขึ้นมา แต่วิญญาณของพ่อเธอยังไม่กลับมาเท่านั้นเอง และเธอขอโทษตัวเองที่ใช้เวลานานเกินไป เดิมทีเธอผูกพ่อไว้ที่นี่เพื่อรอให้ผู้อาวุโสกลับมา แอนดี้พยายามปลอบใจโทมิตามความเข้าใจของเขา ว่าเธอนั้นไม่ได้ทำอะไรผิด และนั่นมันก็ไม่ใช่พ่อของเธอแล้ว แต่โทมิก็ยังยืนยันว่าเธอควรอยู่กับพ่อของตัวเองที่นี่ แอนดี้ก็ไม่มีเวลาแล้วเขาเตรียมตัวจากไป แต่ก่อนไปก็ได้หันกลับมาบอกว่า ลูกสาวของเธอน่าจะดีใจถ้ามีเธออยู่ด้วย และเขาเองก็เช่นกัน ทูมี่บอกว่าเธอไม่ได้สนใจพวกเขาแต่อย่างใด แอนดี้เชื่อว่าทูมี่ไม่ได้คิดตามที่บอก แต่ก็ยอมจากไป แอนดี้พาโรซี่เดินออกมาแล้วก็จริง แต่เขาก็ยังเป็นนึกห่วงโทมี่อยู่ เขาเปิดสมาร์ทวอทช์ที่ข้อมือมาดูเวลาชีวิตที่เหลืออยู่อีกครั้ง มันเหลือเพียงอีกเก้าชั่วโมงเท่านั้น เขาทรุดตัวลงกอบดินที่พื้น อาการของแอนดี้ดูท่าทางจะแย่ลงแล้ว ด้านทูมี่ที่สวมเสื้อพ่อนั่งเสียใจก็เช็ดน้ำตาให้ตัวเองอยู่ เหลือบไปเห็นแท่งไม้ที่มีคราบสีเหลืองใสของผู้ที่ติดเชื้อซอมบี้ เธอหยิบมันขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงของโรซี่ร้องดังมาจากไกลๆ เธอได้วิ่งตามไปดูและเห็นว่าแอนดี้นอนหมดสติอยู่ แอนดี้ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็เห็นทูมิกำลังอุ้มลูกของเขาเอาไว้ แล้วทูมิก็นำทางเขาไปที่แม่น้ำทันที ตรงนั้นก็ได้มีเรือยนต์จอดอยู่หนึ่งคัน ทั้งคู่นั่งเรือยนต์ออกไปด้วยกัน ก่อนที่จะแวะเข้าบริเวณที่อยู่อาศัยที่เจอ ในรถบ้านนั้นไม่มีใครอยู่อีกแล้ว แต่แอนดี้คิดว่ายังมีคนอยู่เพราะอาหารที่เก็บไว้ยังสดอยู่ เขาหาอุปกรณ์มาทำแผลที่หัวของทูมิ และไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้น ทูมิบอกว่าหากว่ากายเจ็บใจเราก็จะไม่เจ็บ แล้วถามแอนดี้กลับว่าจะรอคนกลับมาทำไม แอนดี้บอกว่าอยากฝากฝังโรซี่กับทูมิให้พวกเขาดูแล ทูมิยังคงรออยู่ที่รถบ้านนั้น ในขณะที่แอนดี้อุ้มลูกออกมาตามหาเจ้าของสถานที่ ในที่สุดพวกเขาก็เจอครอบครัวพ่อแม่ลูกที่เคยเห็นกันอยู่นั่นเอง ด้านคนเป็นพ่อกำลังขุดหลุมฝังขนาดใหญ่อยู่ ในขณะที่ภรรยาของเขากอดลูกอยู่ไกลๆ ขณะที่แอนดี้กำลังจะเข้าไปเจรจา อีกฝ่ายหนึ่งก็เอ่ยปากยกรถให้เขาเลยถ้าเขาสตาร์ทติด แต่สิ่งที่แอนดี้ต้องการไม่ใช่รถ ชายพ่อลูกสองคนนั้นได้หยุดขุดและเดินเข้าไปหาแอนดี้ จึงได้เห็นว่าคอของชายคนนั้นถูกกัดเป็นแผลใหญ่ เขาคงจะได้กลายเป็นซอมบี้ไม่ต่างกับแอนดี้ในอนาคต และหลุมที่ขุดนั้นก็คงจะมีไว้ฝังกลบตัวเอง ชายคนนั้นหยิบปืนพกออกมา และบอกว่าเขามีกระสุนหกนัด หากแอนดี้จากเขาไปเขาจะให้กระสุนสองนัด ชายคนนี้คงเสนอให้แอนดี้เอามันไปยิงตัวเองกับโรซี่ และเป็นไปได้ว่าอีกสี่นัดที่เหลือ เขาจะเก็บไว้ใช้กับครอบครัวตัวเอง ชายคนนี้ช่วยดูแลโรซี่ไม่ได้อีกแล้ว ขณะนั้นมือของอีกฝ่ายก็เริ่มสั่นแบบที่แอนดี้เคยเป็นมาแล้ว แอนดี้เพียงอุ้มโรซี่จากไป จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดไล่หลังมา แอนดี้ตัดสินใจหยิบปืนพกของชายคนนั้นมานั่งคิดว่าจะทำอย่างไรดี โรซี่ที่นั่งอยู่ด้านหลังเขาก็เริ่มเปล่งเสียงออกมาและเรียกแอนดี้ว่าพ่อ ทางด้านทูมิก็ได้หยิบรูปถ่ายครอบครัวของตัวเองออกมาดู ไม่นานก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาจึงรีบวิ่งตามหาแอนดี้ เธออุ้มโรซี่ส่งให้กับแอนดี้และบอกว่าอยากกลับบ้านของตัวเอง ทูมิชวนแอนดี้ไปที่เผ่าของเธอที่อยู่อีกเพียงฟากตรงสะพานข้างหน้า เธอเอาแป้งสีขาวออกมาทาที่ใบหน้าของโรซี่ และบอกว่าสิ่งนี้จะช่วยคุ้มภัยผีได้ แต่สำหรับแอนดี้ที่กลิ่นเริ่มคล้ายพวกมันแล้ว ก็คงไม่จำเป็นอีกต่อไป ทั้งคู่เดินไปตามทางสะพานมุ่งหน้าเข้าอุโมงค์ทางรถไฟ ในอุโมงค์มีซอมบี้อยู่มากมาย แต่ทูมิที่ค่อนข้างคุ้นเคยกับสิ่งนี้ดีก็บอกว่ามันกำลังจำศีลอยู่ พวกเขาเดินผ่านไปโดยง่ายดายจนกระทั่งสุดปลายอุโมงค์ ทั้งคู่เห็นเงาชายคนหนึ่งกำลังนั่งผิงไฟอยู่ พวกเขาจึงรีบวิ่งไปหลบหลังเงารถทันที แต่เสียงร้องของโรซี่ก็ได้ดังเรียกร้องความสนใจเขาคนนั้นอยู่ดี ทั้งคู่เห็นเพียงขาที่ใส่เหล็กดามไว้ข้างหนึ่งก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือวิก แอนดี้ตัดสินใจวิ่งแยกตัวออกไปหลบทางอื่น เพื่อดึงดูดความสนใจของวิก ส่วนทูมินั้นก็อุ้มโรซี่เข้ามาในรถคันนั้นทันที แอนดี้ถือปืนพกที่มีกระสุนเหลืออยู่เพียงสองนัดตะโกนหาวิกแล้วพุ่งตัวออกไป ก่อนจะเข้าไปเนียนเป็นหนึ่งในซอมบี้ที่จำศีลอยู่ในอุโมงค์ วิกส่องไฟฉายออกมาตามหาแอนดี้ แล้วก็ฟาดร่างซอมบี้ร่วงไปทีละตัวเพื่อเช็คหา ด้านแอนดี้รอให้วิกเข้ามาใกล้ๆแล้วยื้อยุดอีกฝ่ายไว้กระสุนลั่นออกไปแล้วหนึ่งนัดทั้งคู่ตีกันอุตลุดอยู่ในความมืดเพื่อแย่งปืนและแล้วก็มีเสียงกระสุนปืนตามมาอีกหนึ่งนัดวิกคือคนที่เดินออกมาจากตรงนั้นเขาตรงเข้าไปใช้กำลังที่เหนือกว่าลากทูมิลงมาจากรถฟาดเด็กหญิงจนสลบไปแล้วก็เอาตัวโรซี่ขึ้นไปบนรถแอนดี้ยังไม่ตายและตามไปเจอวิกที่อุ้มโรซี่ร้องไห้อยู่บนตักตอนนี้สภาพของชายทั้งสองคนสะบักสะบอมกันทั้งคู่วิกคิดจะฆ่าโรซี่สังเวยที่แอนดี้ทำให้เขาต้องเสียของของตัวเองไปแอนดี้ย้ำว่าลอเรนไม่ใช่ภรรยาของวิกแต่แรกแล้วก็ดึงตัวโรซี่ขึ้นมาได้สำเร็จด้านวิกทำได้เพียงสะอึกสะอื้นอยู่ตรงนั้นเท่านั้นเอง แอนดี้สะพายโรซี่และพยุงทูมิเดินออกมาด้วยกันเขาพยายามพูดคุยเรียกสติทูมิแต่แล้วอาการเชื้อซอมบี้ของเขาก็เริ่มกลับมาอีกครั้งเขาฝากโรซี่ไว้กับทูมิก่อนจะแยกตัวออกไปคนเดียวแอนดี้เงยหน้าขึ้นมาพร้อมของเหลวสีเหลืองที่ทะลักออกมาจากตาและปากเขากำลังจะกลายร่างเป็นซอมบี้โดยสมบูรณ์แอนดี้เห็นกองเนื้อสดที่กองอยู่ไกลๆและสัญชาตญาณในตัวเขาก็เรียกร้องให้พุ่งเข้าไปหามัน ทั้งสามชีวิตยังถูลู่ถูถ่ายเดินทางไปด้วยกันแอนดี้เอาเนื้อส่วนหนึ่งติดมาด้วยแม้ฝูงซอมบี้จะเริ่มรุมกันเข้ามาและสีคุ้มภัยจากสีบนใบหน้าของทูมิจะเริ่มหลุดออกไปแล้วก็ตามแอนดี้เริ่มไม่ไหวแล้วจริงๆเขาเอาเนื้อสดที่พกมาด้วยพันเข้ากับปลายไม้ยาวเขาให้ทูมิรับตัวโรซี่ไปและขอให้เขาดูแลลูกสาวของเขาด้วยทูมิรับปากเขาก่อนแอนดี้จะล้มลงไปนอนกับพื้นและขอให้ทูมิส่งกล่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาให้กับเขาแอนดี้เริ่มเอามือตะกุยดินขุดหลุมให้กับตัวเองเขาเอาของยัดใส่ปากไว้แล้วก็เริ่มก้มตัวลงไป ตัดไปอีกด้านหนึ่งชนเผ่าของทูมิกำลังออกตามหาผู้อาวุโสโจมตีผีซอมบี้ท่ามกลางกลุ่มควันพวกเขาจุดควันไฟกระจายพื้นที่เพื่อใช้ควันช่วยอำพรางตัวและแม่ของทูมิคือหนึ่งในนั้นทันใดนั้นผู้อาวุโสก็เดินเข้ามาหาทางกลุ่มเขารอดชีวิตได้ไม่อย่างปาฏิหาริย์ชนเผ่าเขาจึงเตรียมตัวเดินทางกลับที่พักทันใดนั้นเองแม่ของทูมิก็ได้ยินเสียงผิวปากอันคุ้นเคยแต่เงาที่อยู่ไกลๆมันดูใหญ่ผิดปกติจนชวนให้คิดว่านั้นเป็นผีซอมบี้เมื่อเงานั้นเข้ามาใกล้จึงเห็นว่าแอนดี้ที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วแต่แบกทั้งโรซี่และโทมี่ไว้บนหลังโดยมีเด็กสาวใช้ไม้พันเนื้อเป็นเครื่องบังคับให้เขามุ่งหน้ามาแม่ของทูมี่รับตัวโทมี่มากอดไว้ในอ้อมแขนคนของชนเผ่าก็มารับตัวของโรซี่ไปด้านผู้อาวุโสหยิบอาวุธหมายจะปลิดชีวิตร่างและสติของแอนดี้แต่ทูมี่ก็ห้ามเอาไว้ก่อนเธอได้หยิบขวดน้ำหอมของเคผู้ที่เป็นภรรยาของเขามาฉีดให้ทั่วจากนั้นทูมี่ก็จับมือของแอนดี้ไว้ก่อนจะให้ผู้อาวุโสปิดชีวิตของเขาในคราวเดียวร่างและสติร่วงลงไปกับพื้นทันที ท่ามกลางแสงตะวันที่อาบไล้ธรรมชาติอันงดงาม ชนเผ่าได้เดินทางกลับไปที่บ้านของพวกเขา ทุกคนได้ออกมาต้อนรับผู้กล้า และโรซี่ก็ได้รับการต้อนรับจากคนในเผ่าเป็นอย่างดี พอเสื้อของโรซี่เปิดออกมา เผยให้เห็นแป้งคุ้มภัยของเผ่าทูมิ ที่มีตัวอักษรขอบคุณอยู่บนหน้าท้องน้อยๆ ทูมิเงยหน้าขึ้นมองบนฟ้า บนต้นไม้ต้นหนึ่งนั้นมีเสื้อของแอนดี้แขวนเอาไว้ด้วย และด้านข้างก็มีโมบายปลาที่เคเคยทำไว้ ปลิวไสวไปตามแรงลม แล้วหนังก็ตัดจบลง